สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามผมทั้งสองช่องทาง ถ้าเกิดใครอยู่ฝั่งดวงมงคลชีวิต ก็ขอความกรุณาครับแวะไปเยี่ยมเยียนหรือรับชมรับฟังในช่องทาง โหรวิศวะพารวยด้วยนะครับ ช่องทางนั้นจะเน้นเกี่ยวกับตัวเลขรายวันรายเดือน เผื่อจะถูกจริตกับท่านๆนะครับ ก็ฝาก หนึ่งช่องทางนั้นด้วย ส่วนดวงมงคลชีวิตนะครับ ผมเน้นเกี่ยวกับการสอน การที่จะเราสนใจกับการใฝ่เรียนใฝ่รู้เพื่อจะได้เอาไว้เป็นแนวทาง หรือบางท่านสามารถเอาไปทำหากินได้เลย และที่สำคัญนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการ หา ทักษา คำว่าทักษาเอาไว้สำหรับตั้งชื่อ ตัวเลขมงคล สีมงคล บ้านเลขที่ ทะเบียนรถทะเบียนบ้านทุกอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราหาได้ นะครับ นั่นคือ ใช้กับทักษา ส่วนมหาทักษาแปลว่า การที่เราใช้มหาทักษาเป็นการใช้ทิศ อันเป็นมงคลหรือศีรษะหรือบ้านเราหันไปทิศไหนดีเขาเรียกว่าเอาไว้ใช้กับชัยภูมิฮวงจุ้ยต้องแยกออกจากสองสิ่งนี้ออกจากกันนะครับและที่สำคัญ เราต้องแยกระหว่างดวง นะครับ มาดูกันครับ ดวงกับทักษะออกจากกัน พยายามถ้าเป็นไม่ได้อย่าเพิ่งเอาไปทายรวมกันทั้งนั้นคุณจะออกคำพยากรณ์แทบไม่ได้เลยนะครับจนกว่าคุณจะชำนาญค่อยว่ากันนะครับดังนั้น จุดดาวดีเสีย10 ประการนะครับได้จาก ทำเนียบดาว หรือได้จากดาวคู่หรือได้จากดาวเทวดาช่วยหรือได้จากช่องโยกมาเป็นสิ่งนี้เขาเรียกว่า ทำให้เรารู้ว่าจุดดีจุดเด่นจุดด้อย ส่วนไหน ที่อยู่ในจักรราศีที่เราดีที่สุดของเราและอะไรที่อย่าเพิ่งไปแตะต้องเขา นะครับเราจะได้ทำในสิ่งที่ภพภูมิเนี่ยเฮ้ยฉันลุยสิ่งนี้ดีกว่า ครับ ส่วน แนวคิดนะครับ ในจุดของสรุปที่2เนี่ยครับเอาไว้สำหรับ หา นะครับเพื่อไปหา สรุปที่3บวกกับทักษะ แต่ ยกตัวอย่างดวงนี้นะครับดวงนี้ ไม่มีทำเนียบที่เป็นป่าเป็นนิด ทำเนียบที่ดีๆนะครับที่เป็นบวกยังคงสภาพอยู่นะครับแต่ถ้าเกิด ดวงอื่นเขามีป่าเป็นนิด ช่องสรุป1เป็นลบต้องเปลี่ยนเป็นบวกเพราะปะนิดแปลว่ามีแต่มีน้อยกว่าเขาไม่ได้บอกว่าไม่มีนะครับยกตัวอย่างพี่สาวผมเนี่ย ตัวเล็กกว่าผม ผมตัวใหญ่ตัวโตมากนะครับเพราะว่าดาวราหูผมดีดาวพฤหัสผมดี แบบนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นป่าเป็นนิดจากใครจากครอบครัวเราจากเพื่อนเราจากวงศาคณาญาติจากจุดที่เราอยู่เป็นประจำไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นะครับ ต่อมาในเมื่อดวงนี้ไม่มีความเป็นป่าเป็นนิดเราก็ข้ามไปเราก็สามารถไปฟังคลิปต้นๆที่เขามีป่าเป็นนิดกันนะครับ ต่อมาดังนั้นสรุป1กับสรุป2ก็เหมือนกันทุกประการนั่นเองครับง่ายมากข้อนี้ครับ ส่วน ทักษะได้จากอะไรได้จากคนคนนี้เกิดวันจันทร์เราก็ร้อยเรียงตัวเลขที่เขาบอกว่าโหราศาสตร์ เรียกว่าดาวเคลื่อนดาราคอยนะครับ ในนี้ผมก็ทำ สีไว้ให้คุณนะ ง่ายๆจะได้เข้าใจง่ายๆนั่นเอง เราได้ดาวจันทร์เลข2สีส้มสีเหลืองเนี่ยครับเป็นเท่ากับสีแดงเป็นลบ สีเขียวเป็นบวก แล้วก็เอาตัวเลขกลุ่มนี้ครับมาเขียน ลงในทักษะเช่น ครับ อาทิตย์เป็นลบ ครับแล้วก็อาทิตย์คือเลข1เนาะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดร้อยมาอ้าวเขียนลบช่องนี้ จันทร์มาดูซิจันทร์นะครับตรงมาเป็นอะไรเป็นเท่ากับอังคารเลข3เป็นอะไรอังคารเลข3นี่เป็นอะไรเป็นลบเนี่ยเขียนแบบนี้นะครับ พุธเลข4เป็นอะไรตรงนี้เป็นบวกนี่ครับคืออะไรทำเนี้ยทักษะนั่นเอง ขอเขียนเลข7ก่อนนะเลข7เป็นบวกแล้วก็มาดูเลข7ซินะครับมาเขียนอยู่ช่องนี้นะครับส่วน ลบก่อนเนาะเดี๋ยวจะเยอะนะครับ เลข5เป็นเท่ากับเราก็มาเขียนตรงเลข5มาเขียนตรงนี้นะเนี่ยครับแถวนี้นั่นเอง เลข8เป็นลบแล้วก็มาดูเลข8แล้วก็มาเขียนลงช่องนี้ หมดแล้วเนาะเลข7ไปแล้วครบหมดแล้วนั่นเองอ้าวเลข6เนาะเลข6ก็มาเขียนตรงนี้เป็นอะไรเป็นบวกเราก็ได้ทักษะแบบสมบูรณ์ก็ลอกมาเลยนั่นแหละครับสมัยเรียนผมก็ถนัดลอกอยู่ครับ <laughs> พูดเฉยๆนะครับการเอาตัวรอดบางครั้งมันก็ต้องมีนิดๆหน่อยๆนะผมพูดตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยอายเรื่องนี้นะครับ เราไม่สามารถจะเก่งได้ทุกวิชาบางวิชาแล้วก็เพื่อนช่วยหน่อยช่วยติวให้หน่อย คำนวณยังไงก็นิดๆหน่อยๆตามภาษาผมนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องให้รู้จุดว่าเมื่อเราได้เสร็จแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวนะครับ เมื่อเราได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาผล นะครับ ของ สรุป1กับสรุป2คือทำเนียบมา เป็นสรุป3ทำยังไง คือ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ครับ นะครับมี วิทยาศาสตร์สมัยเก่ากับสมัยใหม่ ในสรุป2กับทักษาเป็นสมัยใหม่คืออะไร ลบลบเป็นบวกครับผมลบลบลบเป็นผลบวก บวกลบเป็นผลลบ ลบบวกเป็นผลลบ บวกบวกเป็นผลบวก แล้วเราก็เอาวิธีคิดเนี่ยครับมาใช้กับ2สูตรนี้ ดังนั้น เลข1อาทิตย์นะครับ บวกลบเป็นลบ บวกเท่ากับ เป็นบวก บวกลบเป็นลบ เท่ากับบวกเป็นบวก บวกเท่ากับเป็นบวก เท่ากับบวกเป็นบวก ลบบวกเป็นลบ บวกลบเป็นลบ เห็นไหมครับ ง่ายมาก หลังจากนั้นเมื่อได้ สรุป3แล้ว เราก็เอามาอะไรที่ดีสุด เอามาไว้ในกลุ่มนี้ ก็คือแยกดีแยกเสียในสรุป3เพื่อเอาจุดนี้ไปตั้งชื่อ หาตัวเลขมงคล หาสีมงคล หลังจากนั้นเมื่อเราได้แล้วครั้งหน้าผมไปสอนว่า ดาวดวงดาวกับมหาทักษาเนี่ยเอามาหาสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะเขาเรียกว่า subset อ่ะเคยเรียนใช่ไหม subset นี่ครับ เซตอนันต์ subset เซต union เซตอะไรต่างๆเรียกว่าเซตนั่นแหละอะไรที่ดีที่สุด ให้อันนั้นนะครับ เช่นที่ผมพูดทุกคลิปเลย วันนี้ผมมีมะพร้าวลูกหนึ่ง ผมได้น้ำมะพร้าวมา แต่ ผมนะอยากได้หัวกะทิ ผมก็คั้นจากอะไรคั้นจากทักษาแต่หัวได้หัวที่แล้วนะอย่าเอาหัวที่เนี่ยอร่อยเลิศเคี่ยวครับ โรยเกลือนิดหน่อยเพื่ออรรถรสแห่งความอร่อยดังนั้น เราจะต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดอภิมหาดีไปใช้ ให้เกิดมรรคเกิดผลเดี๋ยวเราติดตามกันครับในข้อนี้และที่สำคัญนะครับอยากจะบอกว่า เราฟังใหม่อะครับฟังเพลินๆอย่าไปตั้งใจมากนะครับถ้าเกิดเราตั้งใจเราจะงงแล้วเราจะไม่เอาแต่ถ้าเราฟังมันผ่านหูเอ้ยคลิปนี้ผ่านหู ดวงนี้คล้ายเราดวงนี้อาจจะไม่คล้ายดวงนี้คล้ายเราแต่ทุกดวงนะครับ เป็น บทเรียน ที่เราควรฝึกฝน เพื่อที่เราจะได้ไปประยุกต์ใช้ หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราให้กับลูกให้กับแฟนให้กับสิ่งที่ดีที่สุดที่เรา อยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมี ต่อให้เราไปหานักพยากรณ์ที่เก่งกล้าสามารถ แต่เราเชื่อได้ไงครับว่าคนคนนั้น จะพิถีพิถัน กับในสิ่งที่คุณต้องการและรอคอยดังนั้นไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเองครับ เชื่อเถอะลองสักหน่อยนึง ถ้าลองแล้วไม่ไหวค่อยว่ากัน ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมรับฟังและติดตามวันนี้ท่านมีความสุขสวัสดีครับ